สวัสดีค่ะ อุ้มซ่าพามากินนี่เลยจ้า ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าทุกคนค่ะอุ้ยเป็นตาแซ่บขนาดใส่พริกลงไปนะคะ ลูกโดดกันนี่หลายแล้วล่ะ ไป กินกันเลยค่ะทุกคนก็จะมีเสียงรบกวนด้วยนะคะต้องขอโทษขออภัยด้วย เพราะว่ากำลังทำเส้นที่กำลังร้อนๆอยู่ จะหยิบแนวไหนละก็หอนนะ ลืม น้ำปลาร้าเขานะคะเพราะว่าทำใหม่ๆเลย หอนหอนหอน อืม แซ่บจ้ะทุกคนค่ะ อืม พริกเผ็ดมาก ป๊าด อืมพริกแบบคือเผ็ดจริงๆค่ะ อืม ใส่บักหลายข้างหลังกินได้ปะเนาะ ใส่หมึกด้วยนะคะ พันไปเลย เดี๋ยวเอาไว้ก่อนพริกเผ็ดแห้ง อืม หมดหมด กรอบ อย่าหาทำนะทุกคน กวนสิ กวนสิอัดวิดีโอให้ซิมเบิ่งพริกซะก่อน <laughs> ว่ามันเผ็ดบัวเนาะเนาะอันนี้เผ็ดแห้งแบบขึ้นหูเลย อืม น่าจะเป็นแบบพริกสดนะคะเนาะที่แบบว่าเขาเจ้าเห็ดใหม่ๆอ่ะเผ็ดแห้ง อืม ข่อยก็ใส่ลูกโดดมากหลาย คิดว่าพริกบ่เผ็ดปานใดเนาะเนาะ นี่เราก็จะต้มปลาร้าใส่กะปิ ใส่กะปิเลยทุกคนค่ะ เป็นจะแสบแท้เนาะบัดนี้ ว่าจะกินพริกโซ่สักหน่อย อืม เผ็ดคักขนาด ปกติอะกินเผ็ดได้นะคะผมซ่าชอบกินเผ็ด อันนี้มันแบบ เผ็ดสั้นเลยนะคะเนาะสั้นจนหูไปเลย หอมกะปิมากทุกคนอร่อย หอมพริกพร้อมเพราะว่าน่าจะขั่วไม่ไหม อืม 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 เหมือนก็แสบค่ะแท้ สงสัยใส่ชูรสหลาย ไม่เผ็ดเลยนะคะทุกคน นัวพอดี สงสัยใส่ชูรสหลายเติบใส่หลายแซ่บหลายนะคะเนาะ หมดใหญ่ไปเลย อืม อืม ทุกคนค่ะวันนี้หมูซ่าขอกินให้ทุกคนดูแค่นี้นะคะทุกคนค่ะแซ่บหลายค่ะทุกคนค่ะลิ้นพันกันแซ่บแฮง ลองไปทำดูนะคะเนาะ ใส่น้ำปลาร้าใส่กะปิ คนให้เขาเคี่ยวๆเข้ากันว่าเนาะแซ่บหอมขนาดเลยนะคะเนาะขอบคุณนะคะใครชอบกดไลค์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย